แสงสุดท้ายที่ลอดผ่านรอยแตกบนเลนส์แว่นตา คือภาพที่ผมไม่มีวันลืม แว่นตาที่เคยเป็นอาวุธคู่กาย คือเครื่องมือที่ทำให้ภากรนักสืบอย่างผม มองเห็นความจริงที่ซ่อนอยู่หลังม่านแห่งความลวง แต่ในคดีล่าสุดมันกลับกลายเป็นหลักฐานมัดตัวผมในข้อหาฆาตกรรม มันคือการหักหลังที่เจ็บปวดกว่ากระสุนใด ๆ ทั้งหมด เสียงกระชาก ยินดีต้อนรับสู่ Detective Code M ช่องที่จะพาคุณดำดิ่งสู่รหัสลับของคดีสุดซับซ้อน วันนี้ผมมีเรื่องราวการทรยศหักหลัง ที่จะทำให้คุณไม่อยากเชื่อว่ามนุษย์จะทำกันได้ลงคอ คดีนี้ถูกขนานนามว่า คดีแว่นตาต้องสาปและมันเริ่มต้นขึ้นในเช้าวันหนึ่งที่ทุกอย่างดูเหมือนจะปกติ ชีวิตของนักสืบอย่างผมขึ้นอยู่กับรายละเอียด การใส่ใจในสิ่งที่คนอื่นมองข้าม และเครื่องมือชิ้นสำคัญที่สุดของผม ก็คือ แว่นตา คู่พิเศษนี้ผมสั่งทำมันมาโดยเฉพาะเพื่อการสืบสวน เลนส์ของมันสามารถซูมและกรองแสงได้ในระดับที่ตาเปล่าทำไม่ได้ มันคือส่วนหนึ่งของผม เป็นคู่หูที่ช่วยไขคดีมานับไม่ถ้วน และในช่วงเวลาที่รุ่งโรจน์ที่สุดในชีวิตนักสืบของผม ผมกำลังรับคดีฆาตกรรมของทิติ CEO บริษัทยักษ์ใหญ่ ผู้ซึ่งมีเบื้องหลังที่สกปรก ผมมั่นใจว่าคดีนี้จะปิดได้อย่างสวยงาม และยืนยันในความสามารถของผมอีกครั้ง วินัยคู่หูของผมตั้งแต่สมัยเรียนตำรวจก็เข้ามาแสดงความยินดี เขาบอกว่าเราจะทำงานด้วยกันในคดีนี้ ทุกอย่างดูเหมือนจะเป็นไปอย่างราบรื่น ไม่มีสัญญาณเตือนใด ๆ เลยว่า นี่คือจุดเริ่มต้นของฝันร้าย คดีของทิติกำลังเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆ ผมได้รับสายจากเลขาของทิติ ที่แจ้งว่าเขาต้องการพบผมเป็นการส่วนตัวด่วน ในขณะที่ผมกำลังจะออกจากออฟฟิศ วินัยก็เข้ามาบอกว่าจะช่วยจัดการเอกสารที่ผมทิ้งไว้ให้ เขาหยิบแฟ้มของผมขึ้นมาวางบนโต๊ะ ข้างๆแว่นตาของผมที่ถอดไว้ แว่นตาที่ผมใช้มาหลายปี มันเป็นความเคยชินที่ผมวางมันไว้ตรงนั้น และมันก็เป็นความเคยชินที่ผมจะหยิบมันขึ้นมาใส่ โดยไม่คิดอะไร ผมไม่ทันสังเกตเลยว่าวินัยได้ทำบางอย่างกับมัน ในวินาทีที่ผมหันไปหยิบแฟ้ม วินัยได้เปลี่ยนแว่นตาของผม ด้วยแว่นตาอีกอันที่เหมือนกันทุกประการจนน่าตกใจ ความเชื่อใจที่ผมมีให้เขาตลอดหลายปีทำให้ผมไม่ได้รู้สึกถึงความผิดปกติใด ๆ เลย ผมรีบออกจากออฟฟิศไปหาทิติ โดยไม่รู้ว่ากำลังเดินเข้าสู่กับดักที่ถูกวางไว้อย่างประณีตบรรจง เมื่อผมเข้าไปในห้องทำงานของทิติ ผมก็พบเขานอนจมกองเลือดอยู่บนพื้น เสียงกรีดร้องของเลขาที่ติดตามผมมาดังขึ้น ก่อนที่ผมจะทันได้ตั้งตัว ก็มีเงาตะคุ่มหนึ่งพุ่งเข้ามาจากด้านหลัง ผมรีบหันไปเผชิญหน้าและเกิดการต่อสู้ขึ้นในทันที การต่อสู้ดำเนินไปอย่างชุลมุน ผมพยายามจะปัดป้องเงาปริศนานั้น ก่อนที่แขนของมันจะฟาดเข้าที่ใบหน้าของผมอย่างจัง แว่นตาของผมปลิวหลุดจากใบหน้า กระทบพื้นพร้อมกับเสียงแครกที่ดังขึ้นอย่างชัดเจนในความเงียบหลังเสียงกรีดร้อง ผมล้มลงและรู้สึกเจ็บปวดไปทั่วใบหน้า ภาพสุดท้ายที่ผมเห็นคือเงาปริศนานั้นวิ่งหนีไป และภาพที่มืดมิดก็เข้ามาแทนที่ ผมตื่นขึ้นมาในห้องสอบสวน มือถูกใส่กุญแจมือ และตรงหน้าผมคือแว่นตาของผมที่ถูกวางอยู่บนโต๊ะ เลนส์มันแตกเป็นเสี่ยงๆจนไม่อาจซ่อมแซมได้อีกเลย เจ้าหน้าที่ตำรวจถามผมว่าหลักฐานชิ้นนี้เป็นของคุณใช่ไหม ผมพยักหน้าอย่างเลื่อนลอย เพราะมันคือแว่นตาของผม แต่อยู่ๆเจ้าหน้าที่ก็หยิบแว่นขึ้นมาส่อง เลนส์ที่แตกมีรอยเลือดจางๆ และที่สำคัญมีรอยนิ้วมือที่ไม่ใช่ของผม หัวใจของผมหล่นวูบ มันเป็นไปไม่ได้ เลือดของทิติจะมาติดที่แว่นของผมได้อย่างไร และรอยนิ้วมือของใคร ผมพยายามอธิบายว่านี่เป็นแว่นปลอม แต่ไม่มีใครเชื่อ หลักฐานที่เคยเป็นอาวุธของผม กลับกลายเป็นกับดักที่มัดตัวผมเอง ผมถูกนำตัวเข้าสู่ห้องขัง และความสิ้นหวังก็ถาโถมเข้าใส่ ในความมืดมิดของห้องขังความคิดก็แล่นเข้ามาในหัวผม ถ้าไม่ใช่แว่นตาของผมแสดงว่ามีคนจงใจสลับมัน และคนที่ทำได้คือคนที่ผมไว้ใจที่สุด ผมหันไปขอความช่วยเหลือจากพีท นักสืบรุ่นน้องที่ผมเคยสอนงาน เขามีความซื่อตรงและจงรักภักดีต่อความจริง ผมโทรหาพีทจากเบอร์ที่ซ่อนไว้ เขาแทบไม่เชื่อในสิ่งที่ผมบอก แต่เมื่อผมยืนยันในความบริสุทธิ์ของผม และบอกให้เขามองหาแสงสะท้อน ในภาพจากกล้องวงจรปิดในห้องทำงานของทิติ พีทก็เริ่มลังเล ผมบอกเขาว่าแว่นตาของฉันคือจุดโฟกัสของคดีนี้ ถ้าไม่มีหลักฐานที่สมบูรณ์กว่านี้ ฉันคงจบสิ้น ผมบอกให้พีทไปที่ที่เกิดเหตุอีกครั้ง และมองหาบางอย่างที่ผมอาจจะมองข้ามไป สิ่งที่กล้องวงจรปิดอาจจะมองไม่เห็น ไม่กี่ชั่วโมงต่อมา พีทโทรหาผมอีกครั้งด้วยเสียงสั่นเครือ พี่ภากรผมเจอแล้ว เขาพบว่าในภาพจากกล้องวงจรปิดมีแสงสะท้อนที่จางมากจากกระจกหน้าต่างในห้องทำงานของทิติ และในแสงสะท้อนนั้นคือใบหน้าของวินัยคู่หูของผมเอง แว่นตาที่เคยเป็นส่วนหนึ่งของผม ถูกวินัยใช้เป็นเครื่องมือเพื่อใส่ร้ายผม และสิ่งที่เจ็บปวดกว่านั้นคือรอยยิ้มบนใบหน้าของวินัยในแสงสะท้อนนั้น มันเป็นรอยยิ้มแห่งชัยชนะที่น่ารังเกียจที่สุดเท่าที่ผมเคยเห็นมา หัวใจของผมแตกสลายยิ่งกว่าเลนส์แว่นตาปลอมที่ถูกนำมาวางบนโต๊ะ นี่ไม่ใช่แค่คดีฆาตกรรม แต่คือการทรยศครั้งยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตของผม ผมใช้ความรู้ที่สั่งสมมาเพื่อวางแผนการหลบหนีออกจากห้องขัง และผมทำได้สำเร็จ ผมมุ่งหน้าไปยังที่ที่ผมรู้ว่าวินัยจะไปซ่อนตัว โกดังร้างนอกเมืองที่เคยเป็นที่เก็บหลักฐานเก่าๆของพวกเรา เมื่อผมไปถึง วินัยก็ปรากฏตัวขึ้น ด้วยสีหน้าประหลาดใจ ฉันรู้ว่าแกทำอะไร ผมพูดด้วยน้ำเสียงเย็นชาที่สุดเท่าที่ผมจะทำได้ ทำไม ทำไมถึงทำแบบนี้ วินัยหัวเราะเป็นเสียงที่ผมไม่เคยได้ยินมาก่อน เพราะแกคือคนที่สมบูรณ์แบบเกินไป ทุกคนมองเห็น แต่แกไม่เคยมีใครเห็นฉัน เขาเริ่มสารภาพ เขาเล่าถึงแผนการทั้งหมดที่วางไว้ตั้งแต่ต้น รวมถึงการแอบสลับแว่นตาของผม และสิ่งที่เขาบอกคือแว่นตาที่แท้จริงของผมยังคงอยู่กับเขา แกไม่มีทางเอาชนะฉันได้ภากร วินัยพูดด้วยเสียงที่ดังลั่นก่อนจะพุ่งเข้ามาจะทำร้ายผม ผมต่อสู้กับวินัยด้วยทุกอย่างที่ผมมี มันคือการต่อสู้เพื่อความจริง เพื่อเกียรติของผม ในที่สุดผมก็เอาชนะเขาได้ และในกระเป๋าเสื้อของเขา ผมก็พบแว่นตาที่แท้จริงของผม เลนส์ของมันยังคงสมบูรณ์แบบ ไม่มีรอยแตกใดๆ ในขณะนั้นเอง เสียงไซเรนตำรวจก็ดังขึ้น พีทตามมาถึง และนำทีมเจ้าหน้าที่บุกเข้ามา วินัยถูกจับกุมตัว หลักฐานจากภาพสะท้อนในกระจกที่พีทพบ และแว่นตาที่แท้จริงของผม คือหลักฐานที่สามารถยืนยันได้ว่า แว่นตาต้องสาปที่พบในที่เกิดเหตุเป็นของปลอมที่ถูกนำมาใช้เพื่อใส่ร้ายผม ผมถูกปล่อยตัวและได้รับการขอโทษจากเจ้าหน้าที่ระดับสูง วินัยถูกนำตัวไปดำเนินคดี และชื่อของผมก็ถูกล้างมลทินในที่สุด ในที่สุด คดีแว่นตาต้องสาปก็สิ้นสุดลง ผมได้เรียนรู้บทเรียนที่สำคัญที่สุดในชีวิต ว่าความจริงไม่ได้ขึ้นอยู่กับสิ่งที่ตาเรามองเห็นเพียงอย่างเดียว แต่ขึ้นอยู่กับหัวใจของเราที่เลือกจะเชื่อในสิ่งใด ผมอาจจะถูกหักหลังโดยคนที่ไว้ใจ แต่ผมก็ได้รับความช่วยเหลือจากคนที่เชื่อในความจริง ผมกลับมาเป็นภากรคนเดิมที่มองเห็นความจริงได้ชัดเจนขึ้นกว่าเดิม และแว่นตาคู่นี้จะยังคงเป็นสัญลักษณ์ของการไขคดีของผมตลอดไป ผมหวังว่าเรื่องราวของภากรจะเป็นแรงบันดาลใจให้คุณได้ไม่มากก็น้อย ไม่ว่าจะเจออุปสรรคใด ๆ ก็ตาม ขอเพียงแค่คุณเชื่อมั่นในความจริงและความดีงาม แล้วคุณจะผ่านมันไปได้อย่างแน่นอนครับ ถ้าคุณชอบเรื่องราวแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง Detective Code M ของเราด้วยนะครับ และถ้าคุณมีเรื่องราวปริศนาที่อยากให้ผมเล่า คอมเมนต์มาได้เลยครับ แล้วพบกันใหม่ในคดีต่อไป สวัสดีครับ